มีคนด้วย แค่มันเห็นความร่มมันก็ยิ้มแล้วมั้ง วิดินสุด จับดี โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับต้นนะครับ WAYTOGO ก็วันนี้เรามาที่สวนผึ้งที่สายนทีริมธารา2อ่ะเราเพิ่งถึงเลยตอนนี้เวลา 9:45 รถเราจอดตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูลานอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มีติดต่อทงเจ้าหน้าที่แล้วนะครับแล้วก็ เลือกที่กลางน่าจะอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างร่มรื่น ใต้ต้นปาล์มอ่ะก็จะมีตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงนี้1จุด เดี๋ยว เรา ขอเดินไปบอกเขาก่อนว่าเราจะมีกางทาร์ปด้วย อ่ะอันนี้ เดินดูลานคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมพาเดินสำรวจอีกทีหนึ่ง ขอเดินไปบอกเจ้าหน้าที่เขาก่อนว่าเดี๋ยวเรามีกางทาร์ป น่าจะต้องมีคิดเงินเพิ่มประมาณ100-200นะแล้วก็สำรวจลานที่บอกเดี๋ยวผมพาเดินอีกรอบหนึ่ง โอเค ร่มรื่นมากครับคุณ โอเคเดี๋ยวขอติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมน่าจะมีกางทาร์ปเพิ่ม1จุดอะ
ได้
ด้านหลังเนาะ
ได้เลยค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวไปจัดเต็นท์กัน
มันก็ร่มนะแต่ฝั่งนู้นมันอาจจะเฉียงๆมาหน่อย ไม่แต่มัน
ก็ ทุเรียนแบบท่านมะพร้าว เมื่อกี้เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยว จะพาสำรวจลานนิดนึงว่า โอเครถมา เดี๋ยวผมพาสำรวจลานว่าลานเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจาก ตอนแรกเราขับรถเข้ามาจากตรงนู้นนะครับ ขับเข้ามาแล้วก็เราสามารถจอดได้ที่บริเวณนี้เลยจอดไล่กันมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไล่ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ จากนั้นเราสามารถ drop ของ ตรงรั้วตรงนี้แล้วก็ยกเข้าไปหรือว่ามีรถเข็นบริการนะครับแต่พอดีว่าจังหวะที่ผมมาเนี่ยรถเข็นเขาเอาไปซ่อมพอดี อ่ะ เดี๋ยวดูลานกันลานที่นี่มีขนาดไม่ใหญ่มากติดกับน้ำนะครับก็จะมีลานหินทั้งลานเลย อยู่ใต้ต้นปาล์มค่อนข้างร่มรื่นทั้งวัน ก็จะมีจุดนี้สำหรับมาเป็นก๊วน ก็จะค่อนข้างโอเค อ่ะเนี่ยข้อดีคือเราจอดรถริมตรงนี้ครับแล้วก็ drop ของลงตรงนี้ได้เลยไล่เข้าไป ตรงนู้นไล่เข้าไป ถ้าเท่าที่ดูเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะร่ม นะหมดเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ จะมีจุดล้างจานตรงนี้1จุด โถปัสสาวะอันนี้ห้องน้ำชาย3โถแล้วก็อ่างล้างหน้า ส่วนห้องน้ำจะเป็นแบบชักโครกแล้วก็มีฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเคดูความแรงหน่อย โอเคเลย แรงครับ โอเค ใช้ได้ อ่ะ งั้นเดินออกมา มีของขายมีน้ำขายมีอาหารตามสั่งมีหมูกระทะตอนเย็นเราสามารถสั่งได้ อยู่ใต้ต้นปาล์มทั้งหมด ค่อนข้างร่มรื่น จากห้องน้ำเดินกลับเต็นท์อ่ะคุณดูแล้วกันว่าไกลเปล่า อันนี้ทางลงอีกหนึ่งจุด สามารถลงไปแล้วก็เล่นน้ำข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมพาเดินไปดู โอเค นี่นะจากห้องน้ำจากนู้นนะครับที่ผมบอกคุณแล้วก็เดินเข้ามาครับ เดินไล่มา ไม่ได้ไกลมากนะก็ประมาณเอาจริงเดินก็ไม่เกิน2 นาทีอะถ้าเดิน เนี่ยลม รถเราจอดอยู่ตรงนู้น ผมตบของเดินแป๊บเดียวเองถึงละ เต็นท์เราก็จะกางประมาณนี้ โอเค เราก็จะกางประมาณนี้ง่ายๆหันหน้าลงน้ำเลย ทางลง ต้องเดินดีๆระวังนิดนึง ก็ เดินมาดูตรงน้ำละ น้ำวันนี้ค่อนข้างใสเมื่อคืนน่าจะฝนไม่ตกครับน้ำมันเลยแบบ ค่อนข้างที่จะใสมากครับ เนี่ยคุณดู ใสโคตร เนี่ยนั่งเย็นสบายทั้งวันเลยเดี๋ยวรอตอนบ่ายๆถ้าแดดไม่มีเนี่ยก็ สบายละ ก็ประมาณนี้ลานที่นี่โอ้ยโทษมันเปียกน้ำว่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาไปเดินดูตั้งแต่ ทางเข้า ว่าไกลไหม อันนี้เป็นทางรถลงนะถ้าสมมติว่ามันเป็นรถที่แบบใช้กางเต็นท์นะครับเขาก็จะขับกันลงตรงนี้เลยลงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จอดตรงนี้ ตรงนี้กางเต็นท์ได้หมดเลยจอดรถก็ได้แล้วก็เป็นเต็นท์แบบ rooftop ก็ได้ อ่ะ เดินไกลหน่อย เดินไกลหน่อยเพราะว่าอยากให้รู้ว่ามัน ไกลไหมอะไรไหมทางเป็นยังไง ก็ลงมาจากทางด้านบนอ่ะมันจะเป็นทางดินแดงนิดนึงอ่ะนะ แล้วก็เราขับตรงเข้ามาปุ๊บซ้ายมือ เจอป้ายสายนทีริมธาราปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายอ่ะ แล้วก็ขวามือตรงนู้นที่ผมพาเดินดูไปตอนแรกก็คือมันจะเป็นที่จอดรถ จอดรถเสร็จเราก็ drop ของได้เลยค่อนข้างที่จะสะดวกก็ที่นี่เอาจริงก็ร่มรื่นผมว่าร่มรื่นมากเลยแล้วก็ เย็นสบายทั้งวันมีน้ำเล่นน้ำใสนี่โชคดีของเราด้วยที่น้ำมันใสไม่งั้นเราก็คงไม่ได้เล่นน้ำอะฮะเดี๋ยวบ่ายๆก็ว่าเดี๋ยวจะไปเล่นละ โอเค งั้นก็เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วก็ทำอาหารกันตอนเย็นอีกทีแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปแล้วก็รีวิวกันอีกที นะครับโอเค ยังไง
เป็นหมาเป็นงู
วันจันทร์ถึงศุกร์เราไปลานเสาร์ที่ไว้พักผ่อน ขึ้นไปช่วย ไม่รู้ คิดไม่ทันโคตรเย็น สบาย
ตายตาย
เต็นท์เราอยู่นู่นเต็นท์เราอยู่นู่น
เห็นไหม เห็น
ไม่น่าจะเห็นอยู่ตรงนู่น
ยังมอไซค์ไม่จอดไม่เห็นมีมอไซค์จอด
อ่ะสวัสดีครับเช้าวันที่2วันนี้เราได้เก็บเต็นท์เรียบร้อยละคือตั้งแต่เช้าเนี่ยเราแทบจะไม่เจอแดดเลยถือว่าเป็นลานที่น่าประทับใจมากคือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงละ ลานก็จะสภาพร่มโดยประมาณเนี้ย เกือบตลอดอันนี้คือจุดที่เรากาง อ่ะคุณเห็นไหมร่ม นี่ตรงนี้เลยที่เรากาง ร่มตลอดเลย ติดน้ำ ก็สรุปไปแล้วกันลานนี้ถือว่าเป็นลานที่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นขนของง่ายห้องน้ำดี สะอาดแล้วก็ไหลแรงร่มทั้งวัน นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะมากางที่นี่ก็มากางได้เลยนะแนะนำก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ถ่ายคลิปนะช่วงท้ายคลิป
โชว์โชว์